สวัสดีพี่หมึกนะครับสวัสดีครับก็พี่หมึกเป็นเจ้าของโฮมสเตย์บ้านภูผาตาดนะครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ
ครับวันนี้เราจะมาถามคำถามสบายๆเกี่ยวกับ
ครับ
โฮมสเตย์หลังนี้แล้วก็การใช้ชีวิตของพี่หมึก
ล้มเหลวจากกรุงเทพแล้วกัน
อืม
นะครับ ก่อนหน้าจะมาอยู่ที่นี่สองปีก็ไม่มีงานทำตกงาน
อืม
อยู่กับบ้าน
อืม
คนก็ต้องถามเฮ้ยวันนี้พี่ไม่ไปทำงานหรืออะไรนะฮะ
อืมครับ
นั่งรถเมล์เล็ก นะฮะสามบาทห้าสิบ ไปวัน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 คือให้มันหมดสายไม่รู้จะไปไหนจะไปเดินห้างก็ไม่ได้สตางค์ก็ไม่มี ขับรถมาเอ่อที่เมืองกาญ
อืม
ไม่ได้คิดว่าจะมาเลยทองผาภูมิแต่มันก็ขับมาเรื่อยๆ
ครับ อืม
มาจอดรถแถวๆทองผาภูมิมานั่งทานน้ำเห็นเขาพูดเรื่อง
อืม ครับ
เรื่องที่เรื่องอะไรนะว่ามีคนจะขายไปเล่าให้ภรรยาฟัง
อืม อืม
ว่าเออเราไปดูที่นึงเราอยากได้ นะฮะอยากได้
ครับ
เขาบอกก็แล้วแล้วแต่เธอแล้วกัน
อืม
นะครับแต่มันก็มีเงินก้อนหนึ่งที่ผมไปทำงานโครงการที่เชียงใหม่
ครับ อืม
นะครับเพราะผมอันนี้ผมผมก็ขอเขาอยู่แล้วว่าเงินก้อนนี้ผมขอไว้
ครับ
นะฮะ ก็พออีกเสาร์หนึ่งภรรยาหยุดงานก็ชวนเขามาดูที่นี่
อืม
เขาก็ดู ดู มันก็จะเป็นที่ที่ทำไร่ไม่มีอะไรเลย
อืมที่พี่หมึกทำด้วยตัวเองคนเดียวเลยหรือว่ามี
ก็ก็มีช่างเข้ามาช่วยฮะ
ชาวบ้านแถวนี้ช่างเข้ามาช่วยอืม
ก็ เอ่อไปเจอช่างฮะไปเจอช่างก็ชวนเขามาทำ
อืม
นะครับตัวผมก็ทำด้วย
ครับ
แต่ช่วงที่ทำทำเราก็ต้องเข้ากรุงเทพไปซื้อเอ่อวัสดุ
อ่า
ซื้อของบางอย่างซึ่งเอามาทำบ้าน
ครับ
นะอย่างประตูหน้าต่างนี่จะไปซื้อที่ราชบุรี
อืม
ครับ
ใกล้ๆไม่ไกลอืม
ครับแต่ส่วนส่วนใหญ่จะเอ่อร้อยเปอร์เซ็นต์ผมจะออกแบบเอง
ไม้พื้นๆสีพื้น
หลังหลังแรกที่ที่คุณโอมเห็นมันก็จะเป็นเอ่อมีกลิ่นไอของของไทยๆ
ๆครับ
ของไทยประยุกต์
อืม
นะครับของไทยประยุกต์เพราะว่าในส่วนของ เอ่อห้องน้ำ นะครับ ห้องน้ำแล้วก็ห้องนอน
อืม
นะฮะมันก็จะมันจะไม่ค่อยเป็นลักษณะไทยๆ
ฮะ
แต่มันจะมีส่วนผสมของไทยก็คือตรงจั่ว
อ่า
น่าจะออกทางทางเหนือหน่อยนะครับแล้วก็มีนอกชาน
ครับ อืม อืม
คือบ้านคนภาคกลางก็จะต้องมีนอกชาน
ฮะ
ที่เอาไว้รวม ญาติพี่น้องลูกอะไรนั่งคุยกันนะครับ
มานั่งรวมกัน นั่งคุยกันอะไรอย่างนี้
ครับ ก็มาปลูกบ้านก็คิดว่าเอ๊ะเราจะต้องทำยังไงที่เราจะต้องอยู่ได้นะก็เริ่มปลูกผักปลูกต้นไม้ปลูกอะไรภรรยาส่งมาให้สองปีแรก
อืม ครับ
เดือนละ สามพัน บาท
อืม
นะฮะทีวีไม่มีโทรศัพท์ไม่มี
ครับ
วันเกิดสึนามินี่ผมมารู้อีกสองวัน
เท่ากับว่าเหมือนเราตัดขาด
ผม ไม่ไม่ไม่รับรู้ฮะคือโทรศัพท์ไม่มีทีวีไม่มีแล้วก็ไม่ไม่ออกไปไหน
อะไรจากโลกภายนอก ครับ อืม
ครับผมไปแช่น้ำพุร้อนประจำนะฮะพอตอนเช้าผมไปเอ๊ะทำไมวันนี้มันน้ำเป็นสีนมนมที่เราดื่ม
อืม ครับ
ก็เลยตกใจแล้วมันร้อน
อืม
ก็เลยขับรถกลับบ้าน
อืม
กลับบ้านก็อยู่ก็ลงมาทำงานสวนต่อ
ครับ
นะฮะอีกวันนึงก็อยู่ทำงานสวน
อืม
กับข้าวก็หุงหากินเอง
ครับ
จนวันวันวันที่สามผมออกไปข้างนอกไปทานข้าวข้างนอก
อืม
นะฮะก็มาเห็นหนังสือพิมพ์ว่าเขาเกิดสึนามิอ่าเกิดอะไรขึ้นนั่นถึงถึงได้รู้ว่าเออสึนามิครับ
เกิดอะไรขึ้นในสึนามิ อืม
เพราะว่าไม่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 ได้คิดว่าจะมาอยู่เป็นบ้านตากอากาศหรือจะมาพักผ่อนคิดว่าคงมาอยู่ที่นี่แล้วคงไม่กลับแล้ว
อืมวิถีชีวิตเรื่องเรื่องของของการใช้ชีวิตและการกินการอะไรอย่างเงี้ยครับเราเราก็ต้องอาศัยธรรมชาติอะไรโดยรอบมามาใช่
ก็ ก็ก็ปลูกปลูกผักทานเองครับผมเป็นคนทานง่าย
อืม ครับ
คือถ้าไข่เจียวก็ไข่เจียวโปะข้าว
อืม
นะฮะผักคะน้าก็ผักคะน้ากับน้ำมันนะฮะไม่ค่อยใส่หมู
อืม ครับ
ครับน้ำมันหอยแล้วก็โปะข้าว
อืม
ขี้เกียจล้างจานขี้เกียจ
<laughs>
ก่อนหน้านั้นผมเป็นคนเกเกมากๆเกจนคนถ้าใครถามผมว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรผมตอบได้ทุกคนเลยว่าผมอยากเป็นนักเลง
อืม ครับ อืม
นะผมอยากเป็นนักเลง
ครับ
นะครับเออผมอาจจะทันสมัยพวกจิโกเหลาวังอะไรต่างๆผมก็อยากเป็นอย่างนั้นอยากมีชื่อพอเอ่ยชื่อหมึกนี่ทุกคนต้องรู้จัก
อืม ครับ อืมเราอยากเป็นคนที่มีชื่อเสียง
ใช่ใช่แต่ในทางที่ใช่ครับ
ชื่อเสียง <laughs> ครับ
ชอบความถูกต้อง
อืม
ครับใครถูกรังแกหรือใครมีปัญหาอะไรผมจะเข้าไปช่วยเขา
อืมครับ
ครับ
เราจะไม่ยอม
แต่แต่พอมาอยู่ที่นี่หลังจากที่บวชแล้วอะไรแล้วมันก็จะจะนิ่งขึ้น
อืม
นะฮะมาสวดมนต์มาอะไรพวกนี้
ครับ
จะนิ่งตอนที่มาอยู่ที่เนี่ย
อืม
ครับจะนิ่งขึ้นเยอะครับ
พอมีบ้านหลังแรกตอนที่อย่างที่ถามไปหลังอื่นๆตามมายังไงครับหมายความว่า
ครับ ก็จะมีมีหลังเล็กเป็นบ้านปีกไม้
อืม
นะบ้านปีกไม้อันนี้เพราะว่าบ้านหลังใหญ่จะมีคนมาเกือบทุกอาทิตย์และคนไต้หวันจะมาเยอะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์จะเป็นคนไต้หวัน
ครับ อืม
นะฮะเราก็พักหลังเดียวกันมันก็ดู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 มันไม่ค่อยดูไม่ค่อยดี
ครับ
นะผมก็ไปปลูกไว้อีกหลังหนึ่งแสนกว่าบาท
อืม
นะหลังเล็กๆเอาไว้อยู่เองอาทิตย์หนึ่งก็จะเดินตรวจทีหนึ่งนะตรงไหนมีหนูมาทำรังตรงไหนมีปลวกเป็นทางเดินของปลวก
ครับ อืม ครับ อืม
เพราะทองผาภูมินี่เป็นเขาบอกเห็ดโคนอร่อยที่สุดในโลกนะฮะเพราะว่าเห็ดโคนนี่ก็เกิดจากรังปลวกส่วนตัวบ้านพักนะฮะก็จะมีจ้างคนข้างนอกมาทำ
ครับ ครับ
นะฮะก็ดูจำนวนคนที่มาพัก
อืม
ถ้ามีห้องเดียวสองห้องก็จ้างมาคนเดียว
อืม
นำมาปูที่นอน
ครับ
ลงทำความสะอาดห้องน้ำ
อืม
นะครับ แล้วก็เอ่อตอนเย็นก็มาทำกับข้าว
อืม
เวลาไปซื้อกับข้าวนี่ผมจะไปซื้อเอง
อืม
ในการเซตอาหารนี่ผมไปเซตเอง
อืม
นะฮะห้องน้ำห้องนอนผมจะ คิว ซี เอง
ครับ
คือห้องไหนเสร็จแล้วเขาจะเขาจะมาบอก
เมนูขึ้นชื่อที่นี่ที่พี่หมึกคิดว่าแบบ ลูกค้ามาพักแล้ว <laughs> ต้องติดใจ
คือที่อ่านในสมุดเยี่ยมก็จะเป็นน้ำพริก
น้ำพริก
น้ำพริกกับข้าวอะครับเพราะข้าววันนี้ผมปลูกเอง
อืม อืม
ข้าวปลอดสารพิษครับ
ครับ
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้เราอาจจะไป
ลาย
ได้เห็นอะไรนะ
ครับแปลงข้าวแปลงปลูกข้าวครับอยู่ข้างหลัง
แปลงข้าวอยู่ข้างหลังอะไรอย่างนี้ ครับ
ครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอาหารเอ่อพื้นที่เพราะว่าเราใช้วัตถุดิบจากที่นี่
ที่เราจะมา อืม
ครับ วัตถุดิบก็จะเป็นอย่างจากของที่นี่
ครับ
ครับถ้าเป็นหน้าหนาวผมก็จะปลูกผักสลัด
อืม
คล้ายๆแบบผักกาดหอมใบสีม่วง
อืม
อ่าจะอร่อยแล้วผมผมไม่ได้ฉีดยา
ครับ อืม อ๋อ
ตอนนี้ผมเริ่มปลูกกาแฟ อาราบิก้ากับโรบัสต้า
โอ้ อืม
อีกสองปีคุณโอมาเที่ยวที่นี่ได้ทานกาแฟสดที่นี่ครับ
ครับ ยินดีครับ <laughs> ยินดีเลยครับคือตอนนี้กำลังแบบสนใจเรื่องกาแฟ
ครับมีกาแฟด้วยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งหน่อไม้หน่อไม้หวานผมปลูกเอง
อืม
นะครับเย็นนี้ก็คงได้ทาน
ครับ
ครับ
กลายเป็นเหมือน เข้ามาเราก็สัมผัสได้ว่าเป็นวิถีชีวิตที่ง่ายๆ เข้ามาก็เจออะไรที่มันร่มรื่นไทยๆไม้ๆ
ครับ
สังเกตว่า บ้านจะพูดว่าไงบ้านแต่แต่ละหลังเราจะสังเกตได้ว่ามีชื่อ
จะมีชื่อ ครับ
อืมมาจาก มาจากอะไรครับพี่หมึกพระพระเพื่อนพระแพงเห็นมีออดอ้อนอะไรด้วย
ครับ ครับ
มีความคิดมาอย่างไร
ก็เอ่อก่อนหน้านั้นเอ่อผมยังไม่ได้ตั้งชื่อ
ครับ
นะก็คิดอะไรได้ก็จะมาเขียนใส่สมุดไว้
อืม
นะฮะคิดชื่อไหนชื่อไหนก็มาเขียนเขียนเขียนไว้นะฮะอย่างก่อนหน้านี้ก็จะเรียกเอ่อบ้านแฝด
ครับ
เอ่อหลังแรกก็จะเป็นบ้านเรือนไทย
อืม
ที่คุณโอมพัก
ครับ
หลังที่สองที่ผมนอนกับบ้านปีกไม้ก็ใช้ปีกไม้หลังที่สามก็เรียกบ้านหนังหมู
อืม อืม
นะครับหลังที่สี่ก็เรียกบ้านแฝด
ครับ
นะหลังที่ห้าก็เรียกบ้านหกเหลี่ยม
อืม
คือจะเรียกตามลักษณะบ้าน
ครับ
ตอนหลังผมก็เลยมาเปลี่ยนชื่อนะครับนะครับ
ครับ ก็อยู่อย่างสบายๆเหมือนเป็นบ้านตัวเองคือมาก็มาบริการตัวเองได้มาพูดคุย
ครับ
อะไรกับพี่หมึกได้อย่างสบายๆรวมถึง
ครับ
มีผลไม้ให้กินด้วย
มีผลไม้ถ่ายครับ
อืมบางทีผมได้แอบแอบอ่านจากจากสมุดที่ลูกค้าเขามาเขียนไว้
ครับเทสครับสมุดเยี่ยม
ใช่ อย่างเช่นที่พี่หมึกให้ผมอ่านอ่า คนฟิลิปปินส์นะฮะเด็กฟิลิปปินส์ใช่
คุณเด็กฟิลิปปินส์ครับ
เขาก็เขียนได้น่ารักมาก
เป็นน่ารักเลยครับ
<laughs> ใช่เขียนน่ารักใช้
ครับ
ใช้คำน่ารักใช้คำง่ายๆแต่เราก็รู้สึกได้ว่า
ครับ
เออที่นี่เขาเขาทำให้เขาระลึกถึงอะไรได้บ้างสมัยเป็นเด็ก
ครับ
แล้วก็เจออะไรใหม่ๆได้อยู่กับธรรมชาติอะไร
ครับ
ในในในที่เขาอาจจะไม่เคยเจอหรือว่าเคย เคยอยู่กับธรรมชาติไปแล้วแต่ว่าได้ห่างเหินไปอะไรอย่างนี้ครับ
ครับ
โอเคครับวันนี้ขอบคุณพี่หมึกมากๆที่
ครับ
มาให้เราเยี่ยมสถานที่ดีๆที่ทุกคน ชอบธรรมชาติชอบอยู่อย่างวิถีง่ายๆวิถีช้าๆ ควรจะ มาลอง
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับพี่หมึกครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ โอเคครับ